สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมก็ อยู่กระท่อมนะครับ กระท่อมที่นานะครับ เราก็ตอนนี้เราก็กำลังจะทำกับข้าวกินนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะก่อฟืนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังก่อก่อไฟนะครับ อ่าก็จะหุงข้าวแล้วก็ ทำแบบวิถี ชาวดอยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ การอยู่ในป่าก็ต้องทำกินอย่างนี้นะครับ
ใช่
要下学来比较给那个，靠自己来去，下个学么累了。
เอา เอามาทีละอ่าตอนนี้ผมก็จะหุงข้าวแบบสมัยก่อนนะครับ ตอนที่มันยังไม่มีหม้อไฟฟ้านะครับ เราอยู่ป่าเราก็ต้องหุงกินอย่างนี้นะครับ ล้าง ล้างออกอีกทีหนึ่งนะครับ
有朋友就上了嘛呢？
แล้วเราก็ใส่ใหม่นะครับ
这个说说的。
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งที่ไฟนะครับ เราก็ ตั้งแล้วนะครับตั้งหม้อไฟแล้วนะครับ
นี่ก็หมักหมูอยู่นะครับฮิปโปนะฮิปโปชื่อฮิปโป หมักหมูอยู่นะครับ ไว้ใจได้นะครับคนนี้หมักหมูที่หนึ่งนะครับ
ยังโซอยู่นะครับ
มีโสดนะครับ
อ่าตอนนี้เราหุงข้าวไว้ก็เดือดแล้วนะครับนี่ อ่าตอนนี้ ผมหุงข้าวเสร็จผมก็จะมาย่างเนื้อนะครับ นี่ เรากำลังย่างเนื้ออยู่นะครับ
加油咩？你这不不考起来呗，还就来下比吧。买家买就为你买家买。
ได้ไหมมันจะพอที่ทุกคนเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะกินแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ นอน เอาละมากินด้วยกันครับ ซีมาก็หมดอ่ะ
ยังไม่ทันได้กิน
จะจบไหมจะจบไหมที่ปเลย
มากินด้วยกันครับ อยู่ป่าครับ ไร่
บรรยากาศบรรยากาศโคตรดีนะครับ